นะครับ จับดูว่ามีไหม
อืม
อีกบางคนก็คือดูหน้าอกหน้าอกกระเพื่อมไหม
อืม อืมอืมอืม
นะครับ
นี่เป็นจุดสังเกตที่จะรู้ได้ว่ามีชีวิตอยู่หรือเปล่านะฮะ
ครับ ถ้าว่าดูว่าอย่างนี้ แต่แล้วถ้าเกิดเราพบว่าคนไม่ได้มีหายใจหรือว่าไม่มีชีพจรเนี่ยเราก็ทำการกู้ชีวิตโดยการปั๊มหัวใจและเป่าปาก
อืม ท่าที่จะปั๊มหัวใจคุณหมอครับต้องเป็นท่าที่นอนในราบใช่ไหมฮะ
คนไข้นอนราบนะครับ
หัวสูงหรือหัวต่ำคุณหมอ
นอนหัวราบธรรมดาตะแคงนิดนึง
อืม อืมอืมอืม
นะครับ เพื่อจะให้ ไม่มีอะไรสำลักอะไรออกมานะหน้าตะแคงแล้วก็นอนแล้วก็ปั๊ม
อืม ครับอืม อ
นี่คืรับ
ม
ทีนี้การปั๊มเนี่ยก็คือตำแหน่งก็คือตรงกลางที่เรียกว่าปั๊มหัวใจ
อ้าวดู ตรงกลางหน้าอกนี่เลยนะ
ตรงกลางหน้าอกนะครับจะมีอะไรแหลมๆตรงนี้ที่เป็นบุ๋มๆ
ครับ เออ
นะครับ ก็เอาขึ้นมาสัก2 นิ้ว
เอาตรงนี้จะมีร่องที่บุมอยู่ขึ้นมา2 นิ้วนะก็วัดครับกดเลยนะฮะ
นะครับจะมีร่อง ฮะ จากใกล้ตรงที่แหลมที่ต่ำสุดตรงติดลิ้นปี่เนี่ย จะมีเป็นเรียกว่าเนี่ยเราขึ้นมา
ครับ
นะครับเราก็จะกดตรงยอดอกตรงกลาง
อืม อืมอืม
ก็กดลงไปพอสมควร
ด้วยสองมือประสานกันน้ำหนักเลยนะฮะเอาครับอืม
เอามือประสานแล้วกดลงไป ครับแล้วก็มีการเป่าปากหรือเรียกกันว่าการผายปอดนะครับ
ครับ
ก็คือเป่าไป
ที่ทำสลับกันเหรอคุณหมออืม
ทำสลับกันไป
อืมอืม
นะครับ แต่นี้บางท่านก็บอกว่า เอ๊ะ ฉันรังเกียจนะ
อืม
ไอ้คนนี้มันเป็นใคร
ใช้หลอดกาแฟได้ไหมคุณหมอ
ไม่ต้องใช้หลอดกาแฟปั๊มอย่างเดียวไม่ต้องไปเป่าก็ได้
<laughs> เออเออ
เพราะมันมีการวิจัยมาแล้วนะครับ ว่าเมืองนอกเนี่ย คนมารังเกียจกัน ไม่รู้ไอ้คนนี้มันมีโรคติดต่อโรคร้ายแรงอะไร
เออบางคน กังวลใจ
ครับ
อยากจะช่วยแต่กังวลใจ
ก็ไม่ต้องไปเป่าก็ได้
เด็กอายุน้อยๆเนี่ยทำได้ไหมครับ
ครับ เด็กก็บางทีเด็กทารกยังปั๊มได้เลยครับ
โอ้นะครับคือได้ทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กนะฮะครับคุณผู้ชมครับแหมลอยกระทงปีนี้นะครับคงต้องดูแลใส่ใจตัวเองมากสักหน่อยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับในขณะที่ไปลอยกระทงนะครับการจมน้ำเสียชีวิตรวมไปถึงนะครับการไม่ดื่มสุรานะครับในเทศกาลแบบนี้คุณหมอบอกนะครับเป็นอันตรายอย่างมากนะครับนอกจากเกิดอุบัติเหตุแล้วยังมีผลต่อสุขภาพด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ครับช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับกลับมาในช่วงหน้าเป็นช่วงตอบคำถามครับ ครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้เป็นช่วงตอบคำถามกับคุณหมอนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะร่วมสนุกกับรายการสถาบันคนรักสุขภาพได้ง่ายนิดเดียวครับส่งคำถามมาตามที่อยู่ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้ครับคุณหมอจะเป็นผู้ตอบคำถามเป็นประจำทุกสัปดาห์และคุณหมอยังคงมีของรางวัลให้ด้วยใช่ไหมครับ
ครับก็ของที่ระลึกของผู้ที่มาร่วมรายการกับเราก็เหมือนเดิมนะครับ ก็คือถุงผ้าสุขภาพภายในมีเอกสาร แล้วก็มีทั้ง DVD ต่างๆ
ครับ
สามารถใช้ประโยชน์ได้จริงๆนะครับ
ครับอ้าวในสัปดาห์นี้ครับมีคำถาม นะครับมาเหมือนเดิมนะครับแล้วคำถามนี้มาไกลด้วยคุณหมอครับแม่มาจากจังหวัดภูเก็ตเลยนะครับก็เป็นคำถามที่นะครับมาจากคุณสิริวัลครับคุณหมอครับบอกว่าได้ติดตามรายการของอาจารย์หมอมาทุกอาทิตย์เลยค่ะนะครับเนื่องจากว่าที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ยมีการนำรายการนะครับสถาบันคนรักสุขภาพมารีรันออกซ้ำคุณหมอโอเคเบิลที่นั่นเขาไล่จริงๆเลยนะฮะ
ครับ แล้วก็มีหลายแห่งที่ฉายซ้ำนะครับเอารายการเรามาออกถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถติดต่อดูได้นะครับแล้วก็สามารถติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ข้างล่างนี้นะครับก็สามารถตอบคำถามได้เหมือนกันนะครับ
เออ ครับ อืมครับ ครับครับมีการออกซ้ำนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะคนที่ภูเก็ตเนี่ยจะได้ดูเรา2ครั้งทีเดียวคุณหมอครับ
ครับ
เขาบอกว่าฮะหากพลาดชมรายการคุณหมอวันพฤหัสก็สามารถชมวันพุธได้ที่เขียนมาเนี่ยอยากจะเรียนถามคุณหมออย่างนี้ครับว่าตัวเองเนี่ยอายุ 48 ปีนะฮะ
ครับ
น้ำหนักนี่58 กิโลกรัมไม่อ้วนมากแต่เป็นโรคเบาหวานแล้วก็มีอาการผมร่วงเยอะมากเลยครับปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวด้วยนะแล้วก็ท้องอืดเป็นประจำต้องทานยาระบายแทบทุกวันคุณแม่นะฮะพี่ชายหลานก็เป็นโรคเบาหวานไม่ทราบว่านะครับอาการที่เกิดขึ้นกับตัวเองเนี่ยมาจากสาเหตุอะไรและต้องรักษาอย่างไรครับหมอ
ครับ ครับเบาหวานนี่ก็โอ้โหคุณวีรชนนี่ถามทีนึงนี่ยาวไปเลยนะครับเวลาตอบไม่มีคำถามยาวครับอย่างเบาหวานนี่เป็นโรคที่เราพบบ่อยเป็นเกี่ยวกับเรื่องของสภาพร่างกายของคนเรา
<laughs> ครับ อืม
อย่างที่เรารู้กันว่าคนที่อ้วนเนี่ยมีโอกาสเป็นเบาหวานมากกว่าคนอื่น
ครับ
เนื่องจากว่ามีร่างกายมันมีไขมันมีอะไรพวกนี้
อืม
ที่สำคัญก็คือว่าการใช้น้ำตาลมันผิดไป
โอ้
เรากินของหวานๆกินอะไรพวกแป้งพวกอะไรเยอะแต่ร่างกายมันเผาผลาญ
ครับ
นะครับไม่ได้ก็เลยทำให้ในเลือดเนี่ยมีระดับน้ำตาลสูง
นี่ยิ่งอายุสัก 48นี่ถือว่าการเผาผลาญนี่ก็ไม่เหมือนปกติเลยใช่ไหมคุณหมอ
คน ครับ ครับคนเราปกติเนี่ยเจาะเลือดจะดูว่าระดับน้ำตาลประมาณ100 นะครับ
อืม ครับ
นี้ถ้าเกิดบางคนเกิน126ขึ้นไปเนี่ยก็จะเรียกว่าเริ่มเป็นเบาหวาน
อืม
นี่การรักษาที่ดีที่สุดเนี่ยบางคนก็บอกว่าเกิดจากอะไรนะเป็นกรรมพันธุ์หรือเปล่าครับก็มีประวัติว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นเบาหวานตัวลูกก็มีโอกาสเป็นเบาหวานมากกว่าคนอื่นในพี่น้องฝาแฝดมีโอกาสเป็นเบาหวานมากกว่าคนอื่น
อืม
นะครับทีนี้ถามว่าอาการของเบาหวานเนี่ยสังเกตยังไงครั้งแรกอาจจะไม่รู้สึกอะไรเลยก็ได้
ยังไม่แสดงอาการอืม
นะครับครั้งแรกนะครับแต่มีปัจจัยติดที่น้ำหนักตัวเยอะ
ครับ
นะครับเต้นรอบเอวเกิน
อืม
40 นิ้วในผู้ชาย 35 นิ้วในผู้หญิงอันนี้ของเมืองนอก
ครับ อืม ครับ
ของเมืองไทยก็คือ36 นิ้วในผู้ชาย
ครับ
32 นิ้วในผู้หญิง
โอ้อันนี้นี่มีแนวโน้มเป็นปัจจัยเสี่ยงสูงนะฮะ
นะครับ แล้วก็ร่วมกับพวกระดับไขมันในเลือดสูง
อืม
ทีนี้การรักษาเบาหวานเนี่ยดูอาการครั้งแรกบางคนบอกเอ้ยไปปัสสาวะ ทำไมมดมันขึ้น
อืม
เพราะเบาแปลว่าปัสสาวะ
อืม
หวานมีรสหวานน้ำตาลมันออกจากร่างกายทางปัสสาวะ
โอ้คือปัสสาวะเรามีน้ำตาลอยู่ข้างในมดมันถึงขึ้นโอ้
ครับ ครับพอมันร่างกายมันอยู่มีน้ำตาลเยอะเนี่ยก็เหมือนกับว่าเราถูกแช่อิ่ม
อ๋อ
นี่คุณวีรชนนี่ชอบกินผลไม้แช่อิ่มไหม
ใช่มันก็แช่อิ่มมันจะกรอบเลยนะครับคุณหมอเออ
กรอบ มันก็เป็นหมดทั้งร่างกายเลยทั้งหัวใจ
โอ้มีผลถึงหัวใจด้วยเออ
ก็เป็นโรคหลอดเลือดหัวใจนะครับหลอดเลือดสมองเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
อืม อืม
ลำไส้อะไรพวกนี้ก็เหมือนกันนะครับการย่อยอาหารอะไรก็ลำบาก แถมบางครั้งก็เป็นโรคไตเรียกว่าไตวายเรื้อรังดังนั้นนะฮะวิธีที่ดีที่สุดที่จะดูแลหรือป้องกันเนี่ยถ้าท่านมีประวัติครอบครัวเป็นท่านก็ต้องรักษาสุขภาพมีปรับพฤติกรรมลดน้ำหนักตัวออกกำลังกายการดูแลสุขภาพตัวเองสำคัญที่ปรับพฤติกรรมออกกำลังกาย
ครับ
ไม่ทานของหวานจัดไม่ทานพวกแป้ง
อืม
นะครับแล้วก็บุหรี่จะช่วยท่านอาการพวกนี้ดีขึ้นได้
ครับคุณหมอครับอย่างคุณสิริวัลถามเกี่ยวกับเรื่องของผมร่วงนะฮะกับ
ครับ
ท้องอืดมันเกี่ยวกับเบาหวานไหมฮะ
ครับอย่างที่บอกแล้วเบาหวานเป็นโรคทั่วไปนะมีผลหลายระบบเนี่ยถ้าท่านสงสัยหรืออะไรเนี่ยท่านก็ต้องไปพบเพื่อดูเจาะจงอีกทีหนึ่งนะครับ
นะครับคุณสิริวัลสบายใจได้นะฮะยังไงก็ไปตรวจนะครับดูให้แน่ใจนะครับในส่วนของผมร่วงแล้วก็ท้องอืดอีกทีหนึ่งนะครับอีกคำถามหนึ่งนะครับมาจากกรุงเทพจากคุณนพดลนะครับบอกว่าลูกชายอายุ12ขวบไปตรวจแล้วก็พบว่าเป็นโรคลิ้นหัวใจนะครับจะสามารถรักษาให้หายได้หรือไม่และใช้ชีวิตเหมือนเด็กปกติทั่วไปได้หรือไม่ครับคุณหมอครับ
ครับโรคลิ้นหัวใจก็เป็นกลุ่มโรคหัวใจอย่างหนึ่งที่มีอยู่ก็คือว่า1โรคหัวใจแต่กำเนิดนะครับโรคลิ้นหัวใจแล้วก็สุดท้ายก็คือว่าพวกหัวใจเต้นผิดจังหวะอันนี้คือโรคที่พบบ่อยในเด็ก
อืม ครับ
การรักษาพวกนี้เนี่ยก็คือ1ดูว่าเป็นมากแค่ไหนก็คือต้องพบคุณหมอมีการตรวจร่างกาย
อ๋อ ครับ
อาจจะเอ็กซเรย์ว่ามีหัวใจโตหรือเปล่าตรวจคลื่นหัวใจ หรือตรวจการทำงานของหัวใจด้วยคลื่นสะท้อนเสียงหรือเรียกว่าเอ็กโคทีนี้ที่ให้แน่ใจคือว่าถ้ายังเป็นน้อยๆอยู่ก็ต้องป้องกันไม่ให้เป็นซ้ำหรือว่าเป็นรุนแรงมากขึ้น เพราะฉะนั้นบางท่านนี่ถ้าดูแลสุขภาพดีๆท่านก็ไม่ต้องรักษาด้วยการผ่าตัดได้นะครับ
นะครับก็จะได้เป็นกำลังใจกันนะฮะว่าอยู่ที่เราดูแลสุขภาพตัวเราเองครับเป็นประจำทุกสัปดาห์ครับคุณผู้ชมครับคุณหมอจะมีคำถามกลับไปหาคุณผู้ชมทางบ้านครับคุณหมอครับสัปดาห์นี้จะถามอะไรดีฮะ
คำถามง่ายๆนะครับท่านจะดูแลบริเวณบ้านท่านอย่างไรเพื่อป้องกันไม่ให้สมาชิกในครอบครัวจมน้ำนะครับ
ครับ คำถามนี้นะครับคุณหมอตอบไว้เยอะแยะอย่างมากมายทีเดียวแล้วคุณหมอยังมีของรางวัลแจกให้ด้วยนะครับ
ครับของที่ระลึกสำหรับผู้ที่มาตอบคำถามอันนี้นะครับก็ DVD บันทึกรายการของเราเมื่อปีที่แล้วนะครับจำนวน2ชุดนะครับ
ครับ ครับ 1ปีที่ผ่านมาครับส่งคำตอบของคุณผู้ชมนะครับมาตามที่อยู่ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้นะครับรายการสถาบันคนรักสุขภาพนะครับออกอากาศเป็นประจำทุกวันพฤหัสบดีครับตั้งแต่เวลา 18.30 น.จนถึงเวลา 19 น.นะครับทางสถานีโทรทัศน์ Nation Channel ครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับผมและคุณหมอต้องขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ